สวัสดีครับ อยู่กับพี่อาร์นะครับผมแล้วตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Stick War Legacy นะครับภารกิจที่ สามร้อยสามสิบห้า และ สามร้อยสามสิบหก นะครับ ภารกิจที่ สามร้อยสามสิบห้า เอาชีวิตรอดนะครับ เจอกับ Dev เป็นจำนวนมาก เจอกับ Stone Giant และ Kai Rider เผ่า skin ไฟนะครับ จะช่วยเหลือเราด้วยการส่งยักษ์มานะครับ เป็นยักษ์เป็น Swift Giant นะ เป็นยักษ์เขาเรียกว่าไง ยักษ์ที่เดินเร็ว ยักษ์ไว ยักษ์ไว เออ ประมาณนั้น control unit ได้ทุกรูปแบบนะครับ และ unit ของเรานั้นมีจำนวนเพิ่มขึ้น สิบห้า population โอ้ ขอบคุณมากครับ จาก ห้าสิบ ก็เป็น หกสิบห้า ใช่ไหม population แต่อยากเล่น Swift Giant นะครับ เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ ไม่อัพไม่ซื้อไม่ skin เอาแล้วครับผมเอาชีวิตรอด เราจะเริ่มจากใช้ซอสวาดเอ้ยกองกำลังเสริมมาครับ โอ้ มาแล้ว นี่คือ Swift Giant ครับ ไหนลองดูซิ ตีเร็วตีแรงจริงหรือไม่ โอ้โห โอ้โห อือหือ ของจริงครับ ของแท้ครับ ของแท้ครับ เออ ของแท้ ของแท้ ทีนี้เราก็ไม่ต้องทำอะไรเลย เอาแค่คนเก็บแร่ให้ครบๆนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่ะ ครบแล้วนะครับ มีอยู่ หก คนกำลังสร้างอีกสอง ทีนี้ก็ออกมาเป็นอาชิดอนครับ เพราะว่าการที่เราจะต้องสู้กับซอมบี้ทั้งหลายเหล่านี้เนี่ย การใช้อาชิดอนได้เปรียบกว่านะครับ มาเลยครับ อาชิดอนต้องออกมาแล้วครับ เราตีเขามี burn damage นะครับ แป๊บเดียวเขาก็ตายแล้ว นั่นแหละ เราก็กดโจมตีมันอยู่ตรงนี้แหละครับ เดี๋ยวเขาจะมี Stone Giant Kai Rider มาใช่ไหม ก็ให้เขาเข้ามา เรามี Swift Giant นะครับ ยังโหดยังเถื่อน ถ้าเป็น Swift Giant ที่เป็น skin สายฟ้าได้ไหมอยากรู้เหมือนกันนะครับ แต่ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังนะครับ โอ้โห พี่ พี่ก็โหดไปไง หูคนเดียวนี่เก็บหมดเลยเหรอเนี่ย อือหือ ไม่มีใครเข้าใกล้เขาได้ครับ เพราะว่าเขาโหด อ่ะ หวดหน้าเข้าไปครับ พี่อาร์มไม่ไปไหนแล้วครับ แค่นี้ก็เพียงพอแล้วครับที่จะสามารถเอาชนะเขาได้นะ เฮ้ย มันเริ่มหลุดไปฝั่งนู้นแล้วครับ เขาไม่สู้กับเราเหรอ ไม่ได้ ไม่ได้ นายต้องสู้กับเราเพื่อน ไปไหน เฮ้ย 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 โอ้ มี Swift Giant สามคน โอ้ แล้วเราจะแพ้ยังไงครับเนี่ย ถามหน่อยว่าเราจะแพ้ได้ยังไงครับ มากันเยอะขนาดนี้ สามเลยเหรอ ให้เรามาเยอะขนาดนี้เลยเหรอ พวก Stone Giant มันจะเก่งขนาดนั้นเลยเหรอครับ หรือยังไงครับ เราก็สร้างนักธนูไปเรื่อยนะ ไม่ต้องคิดมากครับนี่แหละหวดมันอยู่อย่างนี้แหละ ไม่รู้เหมือนกันว่า Stone Giant Kai Rider ที่จะมาสู้กับเรานี่เขาจะมาเยอะมากมายแค่ไหนนะครับ เฮ้ยไม่แน่อาจจะ Stone Giant ยี่สิบคนไง เราก็อย่าประมาทครับ เออ โจมตีมันไปก่อน แล้วเมื่อไหร่พวก Stone Giant กับโมโลไคเอ้ย Kai Rider จะมาครับ อันนี้เราตีจนเมื่อยมือแล้วครับ พี่เขาก็ไม่มากันสักทีครับ กระทืบพื้นไปหนึ่งทีเดี๋ยวก็รู้เรื่อง ปาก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  ไปไหนครับ ไปไหนครับ ไปไหนซาเปียต้อนไปไหนครับ กลับไปบังคับเพื่อนเราก็ได้ครับ เพื่อนเราตีกลับมาแล้วครับ น่าสงสารจริงๆ กระทืบพื้น ไม่ค่อยตายกันเท่าไหร่หรอก ไหนดูสิ ไคไรเดอร์ Stone Giant ครับ สั่งบุกเลยไหมครับถ้าเป็นแบบนี้ มาเลยครับผมย้ายเขาได้เรียก unit เขาขึ้นมาได้ครับ เราจะเข้าข้างหลังเขานะครับผีผุดมากันเพียบเลยครับหวดหน้าครับผม หวดหน้าหวดหน้าและหวดหลังครับ เลือดไหลเป็นน้ำครับไคไรเดอร์ เออแต่ความน่ากลัวคือ Stone Giant นะถ้า unit เราสู้ไม่ได้พี่อาร์มจะเอาซอส วาดมา มาจุกนะครับแต่พี่อาร์มว่าสู้ได้นะ เหมือนยักษ์เราตายไปคนหนึ่งแล้วนะเออไม่เป็นไรหรอกดึงเขากลับไปข้างหลังเนี่ยดึงเขากลับมาข้างหลังอย่างเงี้ยให้เขาโดนยิงหลังเออนั่นน่ะ อย่าไปสู้จากด้านหน้าครับเราถอยๆนิดนึงครับกลัวเขาหน่อยโอ้โหเลือด เลือด Stone Giant ซอมบี้หินยักษ์ไหลอย่างกับน้ำครับ มานี่มาหาเรานี่เออนะเราก็หวดหลังมันติด burn damage กันไป เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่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 มาหาผมก่อนเอาผมก็ตายแล้วพี่เอาเป็นซอฟต์บาทออกมาครับเอ้ยลืมสร้างนักธนู ถอยบ้านถอยกลับบ้านก่อน เราจะทำการจู๊ครับ จู๊ได้อยู่แล้วล่ะ เราไม่มี Swift Giant แล้วนะครับยักษ์ยักษ์ไวยักษ์ด่วนของเราไม่มีแล้ว แต่ตอนนี้เราก็ เราน่าจะสามารถเอาเป็นซอสบาทไปไล่จูเขาได้นะครับมาทางนี้เพื่อนหันหลังจงหันหลังเออนั่นนะหันหลังมันจะตายไวมากนะครับ เฮ้ยเรายังหลบได้อยู่โหนาย โหเลือดไหลเป็นน้ำครับอือหือไคไรเดอร์ ทีละร้อยยี่เลยเหรอยิงแรงขนาดนั้นเลยเหรอ อาจจะยิงเข้าหัวนะครับ มาหาแล้วนี่ โอ้โหเรา เราไม่ต้องทำอะไรเลยเราแค่ไล่ไล่จุกจุกเดี๋ยวเขาก็ตายเออนั่นแหละตายแล้วครับเยี่ยมโอเคจบละ จบไหมเนี่ย โอเคจบหกนาทีสามสิบเจ็ดวินาทีครับผมก็ถือเวลาอ่าก็ถือว่าใช้ได้เวลาดีสามสามห้าผ่านครับผมเป็นภารกิจที่ไม่ยากเท่าไหร่เพราะมี Swift Giant มาช่วยนะครับ ไปดูสามสามหกกันบ้างภารกิจที่สามร้อยสามสิบหกนะครับเอ่อ team up กับ Woodland Thief นะครับ team up กับเกาะไม้ Prince และ Princess นะครับเจ้าชายและเจ้าหญิงของเผ่าเกาะไม้เนี่ยจะมาช่วยเราด้วยนะเจอกับเผ่าคนป่าและเผ่าน้ำแข็งนะครับเผชิญหน้ากับเจ้าชายของทั้งสองเผ่านั้นด้วยนะครับผมเราไม่อัพไม่ซื้อไม่ skin ไปก่อนแล้วกันนะครับโอเคทำลายรูปปั้นศัตรูครับผมเราคงต้องเป็นจอมเวทอ่ะเนาะเดี๋ยวเอาเป็นคนเก็บแร่มาก่อนนะครับ เรามีนักธนูอยู่ เราสามารถที่จะเอา นักธนูเรายิงโดนคนเก็บแร่เขาได้ไหมลองดูก่อน ชืบ ก็ถึงอยู่นะ ชึกโดนใครไม่รู้สองร้อยแล้วนะเมื่อกี้นะเอานักธนูครับ ชึกอ่าร้อยหนึ่งโดน โดนอีกชึกตายโอเค ทีนี้ไปหาทางเอาคนเก็บแร่ ชืบจอมเวทออกมาพยายามจะสร้างเป็นจอมเวทนะครับคงเล่นเป็นจอมเวทแหละภารกิจนี้ โอ้ตายไปเยี่ยมโอ้โหได้สองเลย ทางนักธนูแล้วก็คนเก็บแร่นะครับ เดี๋ยวพี่ยามจะพยายามเอาอีก ขอโอ้โหโดนตัวเมื่อกี้นี้ถือว่าเจ็บหนักพี่ยามเอานักธนูเขาดีกว่า มีจอมเวทมานั้นน่ะ พยายามเอาจอมเวทเข้าให้ได้ หรือไม่ก็เอานักธนูเข้าให้ได้ พี่อาร์มจะยิงย้อยโดนจอมเวทไหมลองดู เบานิดนึงเบานิดนึงชืบ อีกนิดนึง ชืบ ไม่โดนแฮะ จริงๆอยากได้จอมเวทเขาอะ ตัวอื่นไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่นะครับ พี่อาร์มมีความรู้สึกว่าเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวเราต้องไอ้นี่แน่เลย พี่อาร์มต้องไปใช้สกง skin มาสู้แน่เลยนะครับ เป็นแบบนี้ไม่น่าไหวแฮะ กระทืบพื้นไปก่อน พี่อาร์มเอาคนยักษ์ไป อ่ะสั่งบุกเลยครับผม บึ้ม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 ให้หายหายกันไป อยากเอาจอมเวทอะเอาคนยักษ์มาบุกมาถึงจอมเวทเลยแล้วกันนะครับ ตีพื้นไปทีนึงกระทืบพื้นอื้อหือตายก่อน คนเก็บแร่ก็พยายามเก็บแร่อยู่นะ ส่วนเราก็พยายามบึ้มเวทนะครับ เราใช้จอมเวทเป็นหลัก หาทางเอาเจ้าชายไปทำการ โยนหอกใส่ได้ไหมเนี่ย เฮ้ย เหมือนเราจะแพ้นะครับ เดี๋ยวเราบังคับเป็นนักธนูก่อน ทำ damage ไปรัวๆ โอ้โห เจ้าชายก่อนน้ำแข็งเขาแทบไม่สะดุ้งสะเทือนเลยครับผม โดนทีละสองร้อยสองร้อยสองร้อยเจ้าชาย ก่อไม้เราตายไปแล้วครับ เฮ้ย พี่ก็โหดพี่ก็เถื่อน กลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อน โอเค ต้องพยายามแก้สถานการณ์ตรงนี้ก่อนครับ คำถามคือจะแก้ยังไงครับเนี่ย ตีบ้านเราแล้วครับ แก้ไม่น่าได้แล้วครับ งานนี้ออกมาสู้ครับ ชืบชืบชืบยิง ยิง โอ้โห อื้อหือบ้านแตกสาแหลกขาด โอ้โห คนยักษ์ออกมากระทืบพื้นก่อน บึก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 อือหือโอ้โห ไม่เหลือครับ คำถามคือ team up กาอะไรดี ใช้ skin ไม้แล้วกันนะครับ ไหนๆเราก็ team up กับ skin ไม้ละ แล้วก็จัดไปครับ คนเก็บแร่ up ไป จอเวท up ไปสู้เขา เฮ้ยมัน up ได้หมดเลยไหมเนี่ย point ถึงไหมครับ เฮ้ยได้อยู่ เอาเลือดป้อมเยอะๆ นักดาบขอเป็นวิ่งเร็ว โอเคประมาณนี้เอาละครับผม ทำมารูปปั้นศัตรู เดี๋ยวเราสร้างคนเก็บแร่มาสองคน เพราะว่าเดี๋ยวทางฝั่งเขาก็สร้างคนเก็บแร่มานะครับ ทั้งฝั่งเราพี่อาร์มจะเอาเป็นจอมเวท นะครับผม หรือเล่นเป็นนักธนูดี พี่อาร์มว่าเป็นนักธนูก็ดีนะ มีนักธนูสักร้อยคนนี้ก็โหดเลยนะ จอมเวทนี่มัน พี่อาร์มสร้างได้อย่างมากก็สิบตัวใช่ไหม สิบสองคนนะครับ มันก็แทบจะเต็ม population ละ แต่ถ้าเป็นนักธนูอ่ะ มันจะสามารถสร้างได้มาก ถ้าพี่อาร์มสร้างจอมเวทได้ยี่สิบคน ระดมยิงเวทใส่ครั้งหนึ่งก็ หนึ่งพัน damage แต่ถ้าเป็นนักธนูมัน ถ้าพี่อาร์มสร้างมาสักห้าสิบคนใช่ไหมเออ ถ้ามาสร้างมาสักห้าสิบคนหรือหกสิบหรือเจ็ดสิบโอ้ถ้ายิงครั้งละสามสิบ damage หรือสี่สิบ damage นี่มันก็ทีละ สองพันแปดร้อย อะไรเงี้ย เฮ้ย น่าจะไหวอยู่ เราก็ปล่อยยงปล่อยยักษ์อะไรก็แทงกันไปนะครับ เราไม่สนครับเรานักธนูอย่างเดียวเดี๋ยวเขาก็สร้างยักษ์มาเพราะว่าเราเห็นแล้วว่าเขามียักษ์นะครับ เดี๋ยวเจอกองกำลังนักธนูของเราแล้วนายจะหนาวอันนี้พี่อาร์มเล่นเหมือน Stick War Infinity Battle เลยเนาะมีคนนึงคอยแทงให้อะไรเงี้ยมีกองทัพคอยรับ damage ให้แล้วแล้วแบบว่าเราก็สร้างแต่นักธนูมาอะไรเงี้ยเออลองดูครับถ้าเขาฝ่า Spearton เราเข้ามาได้เราก็จบเกมเหมือนกันนะครับเพราะนักธนูเราก็แทงไม่ได้เราก็เริ่มยิงแล้วนะครับนำโดยเจ้าหญิงเกาะไม้ครับโอ้โหยิงยับครับพี่ก็สับใหญ่เลยครับ นักธนูเราก็ยังเล็งๆอยู่ เข้าระยะเมื่อไหร่ก็ใส่เมื่อนั้นครับโอเค ลุยกันได้ครับดูว่าจะเป็นยังไงครับนักธนูรีด damage ครับ ก็โอ้โหก็รีดรีดได้อยู่นะเนี่ยพี่อาว่าน่าจะดีกว่าการใช้จอมเวทเพราะว่าจอมเวทเนี่ยมันบึ้มเวทแล้วมันมี cooldown ไง แต่นักธนูมันมันรีด damage ได้เรื่อยๆนะครับพอพวก Spearton ฝั่งนู้นเปิดโล่เนี่ยเขาก็ยิงยิงยัดเข้าไปได้ถึงแม้ว่าเจ้าชายเขาก็ยิงยัดเข้าไปได้อะไรเงี้ย ยักษ์แหลมมานี่คือโดนแน่ๆครับเลือดไหลเป็นน้ำครับในขณะที่ยักษ์ฝั่งเรายังเฉยๆครับ เฉยไหมครับไม่ค่อยเฉยเท่าไหร่ แต่ก็นิ่งๆอยู่นี่ไงเจ้าชายเดี๋ยวเจ้าชายโดนระดมโดนนักธนูเราระดมยิงก็จบเหมือนกันนะ จบไหมครับผมเจ้าชาย ยักษ์เราจบก่อนครับโทยักษ์น่าสงสารเหลือเกิน เฮ้ยเจ้าชายเขาตายแล้วทีนี้ก็เหลือเจ้าชายเกาะคนป่านะครับ เจ้าชายเกาะคนป่าก็ไม่น่าจะเท่าไหร่ ไม่น่าเท่าไหร่แต่ว่าเขาก็ดวลกับเจ้าชายเกาะไม้เราอยู่นะครับผม ทางฝั่งพี่อำก็ไม่คิดอะไรมากครับจะใครจะยังไงครับ ไม่สนใจครับ นักนูอย่างเดียวครับ โอเคจบ โอ้เจ้าชายทั้งสองฝั่งตายหมดเลยครับเหลือเจ้าหญิงเราไง เจ้าหญิงเรานี่ โอ พี นะครับ บอกเลยว่า โอ พี บอกแล้วนายเจอนักธนูล้วนเข้าไปไม่ว่าเกมไหนก็ก็ตึงครับบอกเลยทีนี้เราเหลือ Spearton คนเดียวที่ที่จะคอยแทงได้ก็เอาเขาไปแทงเอาไปไหนล่ะมายืนมายืนให้แทงก่อนเออนั่นแหละเมื่อเหมือน Stick War Infinity Battle เลยอะ เหลือ เหลือเหลือเออเหลือ Spearton มารับ damage คนเดียวเงี้ย บอกแล้วไม่ว่าเกมไหนครับถ้าเกิดโดนแบบนี้เข้าไปนี่รับรองกรี๊ด ทีนี้เราก็ล่อศัตรูล่อกองกำลังฝั่งเขาอยู่ตรงนี้ แล้วเราก็ ยิงบ้านฟรีเออ ได้ไหมได้ไหมได้ไม่ได้ไม่รู้ เพื่อนเราก็สร้าง Spearton มาเติมเรื่อยๆนะครับส่วนเรา ไม่คิดอะไรมากครับสร้างนักธนูมาเติมเรื่อยๆครับ ฝั่งเขาจะไหวเอ้ยไม่ใช่ฝั่งเขาจะไหวไหมฝั่งเราเนี่ยจะไหวไหมโอเคไหวอยู่นี่ไงเลือดยักษ์ไหลเป็นน้ำครับเลือดป้อมไหลเป็นน้ำแบบนี้พี่ยามว่าเราสู้ได้แต่ขอถอยก่อน พี่ยามต้องการล้างบาง unit ฝั่งนู้นไม่ให้เขาแบบกลับมาสู้กับเราได้เลยแต่จอมเวทเรากำลังจะตายเออปล่อยตายไปเถอะ อันนี้ถือว่าประมาทศัตรูมากเลยนะเพราะว่าเราต้องการล้างบาง unit ฝั่งเขานะครับโอ้โหดูเลือดไหลเป็นน้ำครับนักธนูฝั่งนู้นยิงยิงไม่ถึงเราระยะยิงไม่ถึง ซอสวาดไปแล้วครับผมตัวแท้งของเรา ยักษ์มาละโอเคล้างบาง unit ฝั่งนู้น เอาให้แบบชนะแบบเคลียร์ๆล้างแค้นที่เราแพ้ในแมตช์ที่แล้วครับโหนักธนู นักธนู นักธนูเกือบร้อยคนนั้นน่ะประมาณเก้าสิบไม่ถึงเก้าสิบประมาณเจ็ดสิบกว่าคนได้ครับ รีด damage กันสุดๆนี่ไงธนูคลองสนามรบจบ สุดท้ายก็ต้องชนะแบบนี้เหรอเนี่ยอ่าแล้วก็ผมสามสามหกผ่านทีนี้ก็เป็นภารกิจที่สามสามเจ็ด สามสามแปด สามเก้า สามสี่ศูนย์นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราก็ยกยอดไปเล่นในโอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้พี่อาร์ม CatZGamer และเกม Stick War Legacy นะครับต้องขอตัวลาไปที่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม